แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณคงศักดิ์ก็ได้ขับรถมาในเลนที่เตรียมจะเลี้ยวอยู่แล้วนะครับนะฮะจากจากข้อเท็จจริงเนี่ยเมื่อเมื่อเตรียมจะเลี้ยวแล้วเนี่ยได้ได้เปิดไฟเลี้ยวก็ได้ปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัดนะฮะแต่กรณีที่เกิดชนตรงนี้เนี่ยจากข้อเท็จจริงถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ย ความประมาทความประมาทน่าจะไม่เกิดจากคุณคงศักดิ์นะฮะ ความประมาทน่าจะเกิดจากอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะครับเพราะว่าเวลาเราขับรถก็ดีเนี่ยเวลาเราชะลอไปเนี่ยอยู่เลนขวามือเพื่อจะเลี้ยวเพื่อจะเลี้ยวใช่ไหมฮะ เลนที่สองเพื่อจะเลี้ยวใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยเราต้องยกยกไฟในด้านที่เราจะเลี้ยวฉะนั้นเมื่อเราได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยกรณีไปเฉี่ยวชนตรงนั้นเนี่ยก็ต้องกลับมามองว่า เอ่อการเฉี่ยวชนตรงนั้นเนี่ยมันเกิดจากเอ่อฝ่ายนู้นเนี่ยประมาทมาหาเราหรือเปล่าอย่างไรแต่ถามว่าข้อมูลขนาดนี้เนี่ยจะเราให้ฟันธงไปบอกว่าคุณคงศักดิ์จะถูกทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะตอบได้ยากมากนะครับ แต่โดยหลักแล้วนะฮะว่าเมื่อปฏิบัติตามตามกติกาที่สากลก็ขับกันอย่างนี้นะฮะจากพฤติกรรมต่างๆคุณคงศักดิ์น่าจะไม่ผิดและประกันไม่น่าจะสรุปได้ว่าคุณคงศักดิ์เป็นฝ่ายผิดนะครับฉะนั้นข้อสำคัญ มันมันมีคำถามอย่างนี้ว่าทำไมทำไมมีประกันแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณคงศักดิ์ผิดหรือถูกเนี่ยประกันมันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้วนะฮะ ถูกไหมครับมันจะไปกังวลอะไรครับสมมุติว่าคุณคงศักดิ์ประกันชั้นหนึ่ง แม้ผิด ก็ต้องรับรองก็ต้องรับผิดชอบเราทั้งเราและทั้งเขาอยู่แล้วถูกไหมครับ นอกจากเป็นประกันชั้นสามก็อีกเรื่องนะฮะถูกไหมครับ อ่าฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากว่าเอ่อถ้ามีประกันมาด้วยเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งจะผิดหรือจะถูกยังไงบริษัทประกันต้องรับผิดชอบในความเสียหายทั้งทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ
มันจะมีนิดเดียวนะฮะเพิ่มเติมท่านนายกนรินทร์พงศ์นิดเดียวนะครับว่าถ้าไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ คือไม่เกี่ยวเนื่องไม่เกี่ยวพันกับคดีอาญาเนี่ยนะครับก็ก็เป็นเรื่องของบริษัทประกันถ้าเผื่อเป็นเรื่องของค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องในทางแพ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะต้องรับผิดชอบไปนะครับ ครับ อันนี้มันก็เป็นการรับรองโดยตั้งแต่เกิดแล้วครับว่าบุตรคนนี้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของบิดาเอาเท่านี้แหละครับก็สามารถไปยืนยันได้แล้วครับ ครับ ครับ รับรองแล้วตั้งแต่เริ่มนะครับการรับรองแล้วเนี่ยมันถอนกันไม่ได้หรอกครับ ครับครับเพียงแต่ว่าครับเพียงแต่ว่านำเอาหลักฐานนี้นะครับไปแสดงให้เห็น นะครับไปแสดงเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าว่าถ้าปัจจุบันนี้นะครับเด็กคนนี้นะฮะยิ่งยิ่งยิ่งมีกฎหมายใหม่ที่มาบอกบอกว่าบุตรเนี่ยสามารถเด็กเนี่ยนะครับที่เกิดมาแล้วเนี่ยไปทำบัตรประจำตัวเด็กได้ใช่ไหมครับประจำตัวประชาชนตั้งแต่เด็กแต่กลับกลายว่าตอนนี้เด็กเนี่ยมาใช้นามสกุลของคุณเจนจิรา นะครับเขาก็เลยถือตรงนั้นมาแต่เราเนี่ยนำเอกสารไปยืนยันได้ว่าตั้งแต่เกิดคือใบเกิดสูจิบัตรเนี่ยเขาใช้นามสกุลของบิดาเขาและต่อมาเราได้เปลี่ยนนามสกุลเดิมที่ของบิดากลับกลายมาเป็นของมารดาซึ่งเป็นสิทธิที่สามารถทำได้ แต่เราต้องการจะยืนยันเพียงแต่ว่าการยืนยันเพื่อยืนยันว่าบุตรนี้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาที่ชื่อนี้เท่านั้นเอง ครับ ครับ เพราะเขาเขายืนยันอยู่แล้วครับว่าเขาเป็นบิดาครับ ครับ เรียนนิดนะครับว่าเป็นเรื่องที่บิดาเขาจะต้องไปเบิกนะครับไม่ใช่เด็กไปเบิกนะครับ บิดาเนี่ยเขาจะต้องใช้สิทธิ์ว่าสมมุติบิดาเป็นข้าราชการบิดาก็ไปเบิกนะครับคือค่ารักษาพยาบาลของบุตรบิดาก็ไปเบิกในส่วนของต้นสังกัดของบิดา นะครับเพราะบิดาใช้สิทธิ์ตรงนั้นบิดาไปเบิกมาแล้วปั๊บเนี่ยมันก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของบิดานะครับไม่ใช่เรื่องของคุณเจนจิราที่จะไปใช้สิทธิ์นะครับ ครับครับ เอ่ออย่างอย่างนี้ครับคือทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ถามว่าใครมีสิทธิ์ ทางคุณเจนจิราก็บอกว่าคุณพ่อเขามีสิทธิ์นะไม่ใช่เด็กมีสิทธิ์นะครับ คุณพ่อเขาเป็นคนได้รับสิทธิ์ นะครับคือเบิกค่ารักษาพยาบาลของลูกได้ แต่เบิกแล้วเนี่ยคือเอาเงินค่าคือเอาใบเสร็จรับเงินเนี่ยนะครับของทางโรงพยาบาลออกให้เนี่ย ไปใช้สิทธิ์ของบิดาเบิก เบิกแล้วเนี่ยทางต้นสังกัดบิดาก็จ่ายให้บิดานะครับ ครับไม่ได้มาจ่ายให้เด็กนะครับ เพราะมันเป็นต้นสังกัดมันเป็นมันเป็นสิทธิ์ที่บิดาได้รับ ครับครับ ผมว่าความกังวลน่าจะอยู่ตรงที่ว่าบิดาจะยอมใช้สิทธิ์ของบิดาในการไปเบิกต้นสังกัดหรือเปล่าอันนี้อันนี้ลำบากมากกว่าสิทธิ์ของความเป็นจริงสิทธิ์ของความเป็นจริงเนี่ยในสูจิบัตรเนี่ยสูจิบัตรมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ สูจิบัตรตั้งแต่เกิดเนี่ยบอกเลยครับว่าบุตรคนนี้เนี่ยเป็นบุตรอันเกิดเป็นลูกของคุณเจนจิรากับนายก และก็ใช้นามสกุลของนายกมาโดยตลอดเพิ่งจะมาเปลี่ยนจากนายกเป็นคุณเจนจิรานี่เองครับ ครับผม
ครับอ๋อเพราะเราสร้างกับมือใช่ไหมฮะ
<laughs> เชิญครับท่านนายกครับ
ต้องต้องบอกอย่างนี้ครับกรณีบ้านเอื้ออาทรเนี่ย มันมันก็เปรียบเหมือนอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียมไม่ต่างกันนะฮะ คอนโดมิเนียมวันนี้เนี่ย จะมีการนิติบุคคลที่บริหารส่วนกลางถูกไหมครับ ผมถามว่าคอนโดร้อยห้องเนี่ย ไม่มีนิติบุคคลมาบริหารเนี่ยก็ไม่ทราบว่าจะเก็บค่าส่วนกลางอย่างไรถูกไหมครับ วันนี้คอนโดธรรมดาเนี่ยอย่าว่าแต่เอื้ออาทรเลยครับ ก็เปลี่ยนกรรมการทุกๆเดือนนะฮะทะเลาะกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันว่าเงินไปไหนอย่างไรนะฮะตอนนี้เรากลับมาเรื่องเราก่อนว่าเมื่อเป็นเอื้ออาทรแล้วเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลก็ดีนะแต่การบริหารจัดการส่วนกลางเนี่ยก็ไม่แตกต่างกับคอนโดมิเนียมที่ผมกำลังเรียนไปสักครู่นี้นะฮะก็คือต้องมีคณะกรรมการเนี่ย มาเรียกเก็บค่าส่วนกลางในอัตราที่เขามีการประชุมกันในคณะกรรมการนะครับฉะนั้นจากกรณีที่เป็นตัวอย่างเนี่ยเมื่อเรียกเก็บเกินไปแล้วเนี่ยมันก็ดูที่มตินั้นออกมาโดยชอบหรือเปล่า ถ้ามันออกโดยคณะกรรมการที่ชอบแล้วเนี่ย ลูกห้องที่อยู่ในบ้านเอื้ออาทรก็จะต้องปฏิบัติเท่ากันหมด นะครับคงไม่ได้เลือกปฏิบัติเฉพาะคนใดคนหนึ่งแต่สมมุติว่ากรณีเนี่ยมันเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นมาเช่นกลุ่มใหญ่ๆหรือเอ่อเอ่อส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มีมีก็สามารถจะไปร้องเรียนว่าข้อกำหนดที่กำหนดมาเนี่ยไม่ไม่เป็นธรรมต่อลูกห้อง อย่างนี้ก็สามารถจะไปโต้แย้งสิทธิ์ได้แต่ถ้ากรณีเนี่ยเขาออกเป็นมติแล้วเห็นชอบร่วมในคณะกรรมการแล้วว่าต้องจ่ายในอัตราเท่านี้เนี่ย คนที่อยู่ในนั้นก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ เพราะอย่างนี้ครับมันมีทั้งค่ายามันมีทั้งค่าหลายๆอย่างใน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 วันนี้ซึ่งค่าครองชีพมันสูงขึ้นนะครับนะครับถ้าเกิดเราไม่ไม่ยอมเสียส่วนนั้นไปก็มีคำถามว่าแล้วเราจะเอาส่วนไหนมาบริหารบ้านเอื้ออาทรได้ล่ะครับ นะครับตรงนี้ก็ต้องดูก่อนว่าถ้าส่วนใหญ่ปฏิบัติตามนะครับ มติตรงเรื่องตัวเงินที่เกินขึ้นมาเนี่ยก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการในบ้านเอื้ออาทรนั้นๆนะครับ ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะฮะก็หมายถึงว่ามันไม่สามารถจะปฏิบัติได้จริงนะฮะเช่นมันเกินกว่าความเป็นจริงกับรายได้ที่ผู้บุคคลเหล่านั้นอยู่นะฮะตรงนี้เราก็มีสิทธิ์จะเข้าชื่อแล้วร้องเรียนกลับไปได้นะครับแต่ถ้าเขาแตกมาแล้วว่าแตกมาแล้วว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยใช้ไปในเป็นส่วนกลางทั้งหมดเนี่ย ลูกห้องหรือผู้อาศัยต้องปฏิบัติตามทั้งหมดนะครับ นะครับ ครับ
อย่างนี้นะครับเอากันก่อนว่า ถ้าตามคำถามบอกว่า ภรรยาจดทะเบียนกับสามีและยังไม่หย่าและยังไม่มีการหย่ากัน อย่างนี้กฎหมายถือเอาไว้ก่อนนะครับว่าสองคนเนี่ยเป็นสามีภรรยาโดยสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เลยครับสมบูรณ์เลย ทีนี้คำว่าภรรยาขโมยทรัพย์สินไป นะครับมันเคยมีฎีกานะครับท่านนายกนึกออกนะครับ
อะไรครับครับ
ภรรยากับสามี
ครับผม
ทรัพย์สินที่ได้กันมาในระหว่างอยู่กินกันเนี่ย
ครับ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขโมยไปเขาเรียกขโมยไหมครับ
ครับ
ไม่ขโมยครับ
อาจารย์ตอบเลยฮะผมงงๆนะครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้นะครับทรัพย์สินทรัพย์สินที่เป็นของสามีภรรยาที่จดทะเบียนกันอยู่เนี่ยนะครับ เราจะไปบอกว่าทรัพย์สินนี้เป็นของภรรยาหรือทรัพย์สินนี้เป็นของสามีแต่เพียงลำพังเนี่ยไม่ได้นะครับ
อือฮึ
เพราะ ครับไม่ได้ยกเว้นไว้แต่เพียงว่าทรัพย์สินอันนี้จดไว้ว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัว เช่นท่านนายกนรินทร์พงศ์ของผมเนี่ยนะครับจดทะเบียนไว้ว่า ก่อนแต่งงานเนี่ย ที่ดินของแกที่ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยมีอยู่พันไร่เป็นของแกเพราะว่าคุณพ่อของแกยกให้ ถึงแม้ว่าแกไปแต่งงานไปจดทะเบียนสมรสอะไรไอ้ตรงนี้เป็นสินส่วนตัวของแกอย่างนี้ไปไปยุ่งกับของแกไม่ได้ ครับแต่ถ้าเผื่อท่านนายกสมรส กับภรรยาแล้วก็มีทรัพย์สินได้มาในระหว่างสมรส แล้วภรรยาเอาไป นั่งเหมือนกับกรณีของคุณ คมที่ว่าเนี่ยภรรยาเอาไปอย่างนี้จะไปกล่าวหาหรือจะไปพูดไม่ได้นะครับว่าภรรยาขโมยไม่ได้เพราะมันเป็นทรัพย์สินด้วยกันทั้งคู่ครับ แล้วยิ่งคุณคมนะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนตรงไปตรงมา การที่เราเนี่ยนะครับจะไปกล่าวหาแม้ถ้าเฉพาะอย่างยิ่งว่าภรรยาของเราแม้ว่าในขณะนี้จะพอใจไม่พอใจก็แล้วแต่นะครับและบอกว่าภรรยาขโมยทรัพย์สินไปกับผู้ชายซึ่งผู้ชายคนนั้นมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยต้องขอความกรุณาคุณคมครับว่าคงจะกล่าวอย่างนั้นไม่ได้ เพราะข้อที่หนึ่งภรรยาเอาทรัพย์สินที่เรายังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันเนี่ยนะครับต้องถือว่าภรรยาเขาก็มีหุ้นส่วนในทรัพย์สินนั้นอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นภรรยาจะถือว่าภรรยาลักทรัพย์ของสามีอันนี้ไม่ได้อันที่หนึ่งแล้วการที่คุณคมไปบอก ไปเจรจากันเองไปเจรจากันเองครับไปเจรจากันเองแต่ว่ามีข้อมีข้อสังเกตนิดเดียวนะครับว่าไม่ควรกล่าวหาว่าไปกับคนนั้นคนนี้เดี๋ยวยุ่งกันใหญ่ครับ ครับ ครับ
ครับ
คุณคุณศิริศักดิ์ครับถ้าถ้าทั้งนะครับคือท่านหนี้อันเกิดขึ้นทั้งทั้งหนี้ส่วนที่หนึ่งและหนี้ส่วนที่สองเป็นของน้องชายที่วันนี้เนี่ยก็ไป ไปอยู่ในในในที่คุมขังแล้วถูกไหมครับ เอาอย่างนี้ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกครับเพราะว่ายังไงยังไงก็ล้มละลายแน่นอนครับ เพราะว่าตัวจำเลยเนี่ยที่ถูกฟ้องร้องเนี่ยไม่สามารถที่จะมาดำเนินการอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งได้แล้ว นะครับแล้วก็คงคิดว่าคงไม่ตั้งทนายความเข้ามาสู้กับเขาเพราะฉะนั้นทางฝ่ายโจทก์ที่เขาจะดำเนินการเขาก็ฟ้องก่อนเมื่อฟ้องแล้วไม่มาสู้ไม่มาอะไรต่ออะไรมีคำพิพากษานะครับเมื่อมีคำพิพากษาแล้วถ้ามันมีทรัพย์สินเนี่ย ถึงขนาดว่าเป็นคนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวตัวโจทก์นะครับหรือเจ้าหนี้เขาก็จะฟ้องให้ล้มละลายอยู่แล้วครับ อย่างนั้นไม่ไม่ครับไม่ต้องไปเร่งรัดครับเขาดำเนินการแน่ครับ ครับ เชิญครับ
ครับ
แผนที่นะครับท่านนายกครับว่า
ใช่ครับ
ถ้าเผื่อว่าวัดนี่มีทางออกทางอื่น วัดเนี่ยมาฟ้องขอออกเป็นเรื่องของทางจำเป็นเนี่ยคงไม่ได้ ถ้าเขาถ้าถ้าถ้าที่ดินที่ได้ยกให้กับวัดนี่มีทางออกอยู่แล้วนะครับ อ่ะอย่างนี้จะมาฟ้องกับเราเพื่อที่จะขอทางออกคงไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่ามีทางออกอยู่แล้วท่านนายกกับผมเคยเจอคดีอย่างนี้ครับมีทางออกแต่เป็นทางเดินท่านนายกนึกออกนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วทีนี้ทางเจ้าของที่บอกว่าฉันอยากจะเอารถของฉันเข้าไปวิ่งอ่ะ
เข้าไป
เพราะว่าไอ้ทางออกเนี่ยสมมุติมันกว้างแค่เมตรเดียวรถอ่ามันแคบรถมันเข้าออกไม่ได้ฉันเลยจะมาฟ้องขอขยายจากทางตรงนี้ที่เป็นทางออกได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับไปสู่สาธารณะเนี่ยขอขยายให้มันกว้างเพื่อเอารถยังไม่ได้เลยครับ อันต้องไปขอซื้อครับครับ ครับ
ครับจริงๆแล้ววันนี้เราเรามีหัวข้อว่าเอ่อเอ่อเรื่องจะไปศาลในฐานะ พยานอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพูดกันนะฮะเพราะว่าเราเราบอกเราเราเตรียมไว้ว่าอย่างนี้ครับปกติปกติโจทก์หรือจำเลยต้องไปศาลถูกไหมฮะแต่ทีนี้อย่างคุณวิทยาต้องไปศาลในในในฐานะพยานเนี่ยจะต้องทำตัวอย่างไรถูกไหมฮะฉะนั้นวันนี้มีคำอ่าอ่ามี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 กรณีที่ต่อเนื่องก็คือว่าหากเป็นพยานศาลแล้วเนี่ยแล้วไม่ยอมไปแต่ไปก็ต้องควรรู้หน้าที่ว่าจะไปอย่างไรมันก็ตอบว่าความยุติธรรมจะเกิดได้อย่างไรถ้าเราไม่ไปเป็นพยานศาลเห็นไหมฮะความยุติธรรมจะเกิดได้อย่างไรถ้าเราไม่ไปเป็นพยานศาลฉะนั้นพรุ่งนี้จะพูดต่อครับว่าเราจะไปพยานเป็นพยานศาลเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ นะครับอ่าอ่า
ผมก็ย้ำเรื่องของพรุ่งนี้เนี่ยน่าสนใจว่าการเป็นพยานศาลเนี่ยนะครับการเป็นพยานศาลเนี่ยบางคนไปเข้าใจว่าเป็นไปในแง่ลบ หรือบางคนบอกว่าไปเป็นพยานศาลเนี่ยฉันก็จะเล่าให้หมดเลยตามข้อเท็จจริงที่มีอยู่ เล่าไปเล่ามาคนเป็นพยานกลายเป็นจำเลยอย่างเงี้ยนะฮะท่านนายกมีเรื่องที่จะเป็นอุทาหรณ์แปลกๆแต่เป็นเรื่องจริงที่จะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้ติดตามครับ
ครับผม
ครับ สองท่านครับ